สวัสดีครับ เรามาต่อกันนะฮะ คราวที่แล้วเราพูดถึงว่ามีบางปัญหานะที่เราไม่มีอัลกอริทึมใด ๆ ที่จะเอาไปไปแก้ได้โดยใช้เอ่อ halting โดยใช้ counting argument นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูปัญหาแบบที่จับต้องได้นะฮะว่าว่าแล้วมันเราจะพิสูจน์ว่าเราเราไม่สามารถจะมีอัลกอริทึมใดๆที่แก้มันได้จริงๆนะโอเค ผมจะขอนิยามก่อนเนาะ notation ที่เราจะใช้จะเป็นแบบนี้เนาะสมมุติว่าเรามีโปรแกรม โปรแกรมสักอันหนึ่ง input เราจะเป็นโปรแกรมนะเพราะฉะนั้นมันจะแปลกๆหนึ่งคำคำว่า input เป็นโปรแกรมเนี่ยสมมติว่าเราบอก input เป็นโปรแกรม P เนี่ย เวลาที่เราคิดเนี่ยให้คิดว่าเรารับรับ input เป็น source source code ก็ได้นะฮะ source code ภาษา C ก็ได้นะฮะภาษา C นะก็คือรับมาเป็น string นะเวลารับ input เนาะจริงๆแล้วเนี่ยในบทพิสูจน์จริงๆ เราจะรับ input มาเป็นในบทพิสูจน์จริงๆที่อันนี้เป็นบทพิสูจน์ของ Turing นะฮะจริงบทพิสูจน์จริงๆเนี่ยมันจะรับ input มาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Turing machine นะซึ่งคืออะไรก็ลองไป search ดูได้ เราคงไม่มีเวลาที่จะพูดถึงมันมากตรงนี้นะแต่ว่าเวลาเราพูดรับ input เป็นโปรแกรมเนี่ยก็รับมองว่ามันเป็น string โปรแกรมเป็น string แล้วก็เวลาเราบอกว่าโปรแกรมทำงานก็คือถือว่าเรามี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  compiler นะฮะก็คือรับ P มานะฮะ input นะแล้วเวลาเราจะเอา P ไปรันกับ input เอ่อ input โปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรม P เนาะบางทีเราจะรับ input ว่าเป็น string ด้วยก็คือรับรับ input โปรแกรมแล้วก็ข้อมูลนำเข้าเนาะ W อย่างเงี้ยครับก็มองว่าเป็นเป็น string เหมือนกันเนาะนะเพราะทีนี้พอมี input เนี่ยมาเป็น P กับ W เนี่ยนะฮะเราสามารถจะเอาไปหา compiler มาแปลงไป compile C P เนาะแล้วก็ส่งส่ง W ให้เป็น input เนาะเราก็จะใช้เราจะเขียน P W เนี่ย อันนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่าเราก็ compile P แล้วก็เรียก P โดยส่ง W เป็น input ไว้นะฮะ คือเราอาจจะสั่งแบบนี้เนาะ ถ้าถ้าถ้าสาย competitive programming เราก็สั่ง g พัดพัดถ้าคุณใช้ command line p.cpp แล้วก็สั่งได้ผลลัพธ์มาเป็นลบ o ใหญ่ได้ p อะไรเงี้ยลบ o เล็กได้ p แล้วสั่ง p แล้วก็ส่ง w เข้าไปให้แบบนี้นะฮะเราก็ดูเอ่อมันก็จะรันไปอะไรของมันก็ว่าไปเนาะอ่าโอเค ทีนี้เอ่อเวลาเราเราเรียกเรียกเรียก P W เนี่ยนะฮะเราเรียก P W เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะมีเราจะมองว่ามีมีสามอย่างเนี่ย เรียกแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็คือเอ่อ ถ้าเราจำได้คราวที่แล้วเราสนใจแต่ decision problem เนาะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่เราสนใจเนี่ยเราก็สนใจแต่โปรแกรมที่มันตอบ yes กับ no เท่านั้นเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาสั่ง P แล้วก็ส่ง W ไปรันเนี่ยมันก็จะมีผลลัพธ์ก็อาจจะเป็น yes ก็คือมันตอบ yes มีผลลัพธ์คือตอบ no นะฮะ คือรันไปเรื่อยเราไม่สนใจเวลานะฮะสนใจแค่ว่ามันมัน มันรันแล้วก็จบการทำงานพิมพ์ yes หรือไม่ก็รันจนกระทั่งจบการทำงานแล้วก็พิมพ์ no นะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่จบการทำงาน นะฮะ สองเคสเนี่ยเราจะบอกว่า P W เนี่ยมัน halt อังกฤษนิดหนึ่ง halt ก็คือจบการทำงาน อันนี้เราจะบอกว่า P W เนี่ยไม่ ไม่ halt นะก็คือ ไม่ไม่จบการทำงานไอ้คำว่าไม่จบการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรารอสักพักมันจะจบนะคือมันมันติดลูปหรืออะไรว่าไปโปรแกรมแบบทำทำทำงานไม่มีวันจบเนาะ เราสมมุติว่า คอมพิวเตอร์ที่เรารันเนี่ยมัน มีแรมไม่จำกัดด้วยนะฮะเพราะถ้าเกิดคอมพิวเตอร์เรามีแรมจำกัดเนี่ยเราสามารถที่จะหาคำตอบของปัญหานี้ได้ที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงเนี่ยฮะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อ ซี พี ยู แล้วก็ Memory ต่างๆมันก็มีขนาดจำกัดเนาะเราสามารถจะ เอ่อ simulate ไปเรื่อยๆได้นะฮะแล้วถ้ามันติด loop เนี่ยสักพัก สถานะของคอมพิวเตอร์แล้วก็ ซี พี ยู ต่างๆมันจะกลับมา ซ้ำเดิมแน่ๆนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโปรแกรมปัญหาที่เราพูดถึงอันเนี้ย เรา assume ว่าเราทำงานในคอมพิวเตอร์ที่เครื่องมีมี หน่วยความจำไม่จำกัดเนาะ แต่ว่าไอ้คำว่าสามารถ แก้ได้โดยเนี่ยมันมันก็จะใช้เวลานานเป็นมหาศาลกันเพราะว่า สถานะของหน่วยความจำสมมติเราความหน่วยความจำหนึ่งกิกใช่ไหมเราต้องเช็คว่าหน่วยความจำกลับมาสถานะเดิมหรือเปล่ามันก็ เอ่อมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถึงแบบสองยกกำลังเอ่อหนึ่งกิกก็คือคือใหญ่มากมันมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจินตนาการถึงเวลาการทำงานได้เราก็สมมุติว่ามัน รันไม่จำกัดแล้วกันประมาณนี้อ่ะโอเค โอเคทีนี้เราเราสนใจ คอมพิวเตอร์เราว่ามีมีแรมไม่จำกัดด้วยนะฮะอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะอ่าโอเค ทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะฮะ ก่อนที่เราจะพิสูจน์เนี่ยผมจะนิยามปัญหาขึ้นมาอีกอันหนึ่งก่อนนะฮะ ตัวปัญหาเรานิยามนี้ปัญหา Halting problem ก่อนเนาะ เวลาเรานิยามปัญหาเนี่ยเอ่อเรา ผมเรียกว่า H แล้วกัน H เป็นชื่อปัญหาแล้วกันนะฮะ เอ่อเราก็ต้องบอกว่า input เป็นอะไรเนาะ ต้องบอก input เป็นอะไร input ก็คือโปรแกรม P แล้วก็ string W นะฮะแล้ว output ที่เราต้องการเนี่ย ก็คือเอ่อ ตอบ yes ถ้า P W halt แล้วก็ตอบ no ถ้า P W ไม่ halt อ่ะประมาณนี้เนาะ เออเรามีอัลกอที่เหมือนจะ work แต่ไม่ work ในการแก้ปัญหา H นะฮะ ก็คือเรามีอัลกอที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็น candidate แต่ว่า อัลกอนะฮะ ก็คือเราก็อัลกอทำแบบนี้นะฮะ ก็คือรับ ระบุก่อน input เนาะ input ของอัลกอเรา คือ P กับ W นะ อัลกอเราก็คือ run run P W ไปนะฮะ แล้วก็ถ้า run มาถึงบรรทัดนี้ ก็ print yes นะ อัลกอริทึมมันก็เอาเอาโปรแกรมอื่นมา run ได้นะ เป็น subroutine นะเราคิดแบบนี้กันก็คือ เอ่อเนื่องเนื่องจากเรามี input เป็น source code W นะโปรแกรมของเราก็สามารถจะทำตัวเป็น จี ซี ซี compiler เนี่ยแปลงโค้ดแล้วก็แล้วก็ run มันเลย แต่หรือ simulate W อะไรก็ได้นะฮะเอ่อ P นะฮะยังไงก็ได้บน W แล้วก็ run ไปเรื่อย run ไปเรื่อยจนกระทั่ง มันจบมันจบเราก็พิมพ์ yes นะฮะ อันเนี้ยเป็นโปรแกรมที่แก้ปัญหา H หรือเปล่านะฮะ ก่อนจะฟังต่อไปหวานวันคิดนิดนึงเนาะ อ่ะโอเค ถ้าเราลองคิดแล้วเนี่ยหรือหรือลอง pause นิดนึงก่อนก็ได้นะเอ่อเราจะพบว่าไอ้โปรแกรมเนี้ยไม่ไม่ได้ ไม่ได้ solve H เนาะเพราะว่า ถ้า P W เนี่ยมันไม่ ไม่ halt ใช่ป่ะ โปรแกรมของเราก็ไม่ halt เหมือนกัน candidate ของเราสมมติว่าเรียกนี้ algo A แล้วกัน A ก็จะ A A จะ ไม่ halt ด้วย แต่เนื่องจากโปรแกรมเราเนี่ยเราต้องการให้ ขอย้ำนะฮะ โปรแกรมของเราเนี่ยในการแก้ปัญหา H เนี่ยเราบอกว่าถ้าแก้ปัญหา H เนี่ย ก็คือเอ่อ ถ้าจะแก้ H เนี่ย อัลกอจะต้อง ต้องทำงานแล้วก็จบตลอดเนาะ halt ตลอดด้วย มันถึงจะเป็น halt เสมอเนาะต้อง halt เสมอ ที่โปรแกรมที่มันจะแก้ปัญหาอะไรก็แล้ว แต่ถ้ามันตัวมันติด loop มันก็ มันก็แก้ไม่ได้เนาะเนี่ยดังนั้นไอ้คำว่าแก้ของเราเนี่ยนะฮะในศัพท์ศัพท์ของทางเทคนิคเราเรียกว่าดีไซน์ นะฮะแต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ศัพท์เทคนิคมากคือจริงๆก็ใช้มากแล้วแต่จะไม่ใช้ทุกอย่างแปลว่า เวลาอัลกอริทึมมันแก้ปัญหาได้เนี่ยมันมันตัวข้อแรกของมันก็คือมันต้องทำงานจบ ถ้ามันทำงานไม่จบ เออมันก็คงจะเราเราก็จะไม่เรียกมันแก้ปัญหาได้เนาะเพราะฉะนั้นอัลกอริทึม candidate algo A ของเราเนี่ยเออมันมันมันใช้ไม่ได้เพราะเพราะมันดันตัวมันเองก็ดันไม่ halt นะประมาณนี้ อ่าโอเค ทีนี้ก่อนที่จะแก้ปัญหาก่อนที่พิสูจน์ว่าเราแก้ปัญหา H ไม่ได้เนี่ยผมจะผมจะนิยนิยามอีกปัญหาหนึ่งซึ่ง ใกล้เคียงกับ H มากนะก็คือ ปัญหาชื่อนี่ H prime นะฮะ ใน H prime เนี่ยรับ input โปรแกรม P รับ P อย่างเดียวเนาะ โอเค แล้ว output ที่ต้องการคือ นะฮะก็คือตอบ yes ถ้า เอา P เป็นโปรแกรมเนาะแล้วก็ใส่ตัวเองให้เป็น input กับโปรแกรมตัวเองนะฮะ เนี่ยอันนี้มัน halt นะฮะแล้วก็ตอบ no ถ้า P given P ไม่ halt เอาโปรแกรมตัวเองให้โปรแกรมตัวเองเป็น input คือยังไงเนาะนึกถึงเวลาเรารันโปรแกรม P แล้วเราก็เอา source code ตัวเอง ใส่ให้มันแบบนี้มองตรงนี้นะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่ดู เหมือน คนมึนน่ะจะทำไปทำไมแต่ว่า เออถ้ามันถ้าปกติถ้ามัน crash ก็คือถือว่ามัน halt เหมือนกันเนาะเราสมมุติว่าถ้ามัน crash ก็ถือว่าตอบ no แบบนี้เพราะนั้น เออมันก็เป็นไปได้ที่มันจะมีบางโปรแกรมที่รับโปรแกรมของตัวเองแล้วมันก็จะทำงานไปเรื่อยไม่มีวันหยุดก็ได้นะฮะโอเคไหมฮะ อ่ะโอเค เออเป็นเป็นอะไรที่ดูมึนนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราพิสูจน์ฮะว่าไม่มี เอ่อไม่มี อัลกอริทึมใด จริงๆก็คือไม่มีโปรแกรมใดเนาะ ไม่มีโปรแกรมใดที่ แก้ ปัญหา H prime นี้นะฮะ โอเค เรามาพิสูจน์กันนะฮะ เอ่อ บทพิสูจน์อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าเอ่อมันจะพิสูจน์ by contradiction นะฮะ เนื่องจากเราเรียนเรื่องนี้เพราะว่าจะดูตัวอย่างการพิสูจน์อันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ที่ proof by contradiction ที่เอ่อเป็นหนึ่งใน proof by contradiction ที่ เอ่อเวลาเราอ่านเราอาจจะเหวอนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคเราก็ตามสไตล์ฮะเราก็จะ assume ว่า เวลาการพิสูจน์ by contradiction เนี่ยเราก็ assume ว่าประโยคที่เราต้องการจะพิสูจน์เนี่ยไม่จริงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะพิสูจน์ว่ามีเราจะ assume นะฮะสมมุติว่ามีอัลกอริทึมมีโปรแกรมตั้งผมใช้ว่าผมจะใช้โปรแกรมกับอัลกอริทึมเนี่ย สลับกันไปสลับกันมานะฮะเราจะมีโปรแกรม Q นะฮะที่ แก้ปัญหา S prime อ่ะ ทีนี้พอเรามีโปรแกรม Q แล้วเนี่ย สังเกตว่าโปรแกรม Q ก็เป็นโปรแกรม อะไรนะภาษา C อ่ะ C พัดพัดเลยเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถจะเขียนอีกโปรแกรมหนึ่งนะฮะเราก็จะจะสร้างโปรแกรม Q prime ดังด้านล่างนะฮะ อันนี้คนสร้างจะเป็นจะเป็นคนก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมีเราสามารถทำได้ประมาณนี้ ใช้ compiler ทำก็ยังได้เออแบบเขียนโปรแกรมให้มันทำให้ก็ยังได้ โปรแกรม Q prime เนี่ยมันจะทำแบบนี้นะฮะ โปรแกรม Q prime นะฮะ ก็คือรับ input รับ input เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะฮะ รับโปรแกรม input เป็นโปรแกรม P เหมือนกัน พอรับ input โปรแกรม P เนี่ยโปรแกรม Q prime ทำอะไรเนาะโปรแกรม Q prime ก็ไม่มีอะไรมากครับ คุณเราก็ไปเเรียกอ่าอันนี้มีการทำงานมาแล้วเนาะ เราก็ให้ x เนี่ยเป็น output ที่ได้จากการ run Q กับ P นะก็คืออันนี้ขอคอมเมนต์นิดนึงก็คือเรียก เรียกเรียกโปรแกรม P เอ่อเรียกโปรแกรม Q โทษครับ ซึ่งการเรียกโปรแกรม Q เนี่ยอาจจะมองว่าใช้ Q เป็น subroutine ก็ได้นะฮะ ใช้ Q เป็น subroutine เป็นโปรแกรมย่อย คือเราก็แปลงโปรแกรม Q ให้กลายเป็นฟังก์ชันอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไว้ในโปรแกรม Q prime ด้วยนะ ก็คือในโปรแกรม Q prime อาจจะมีโปรแกรม Q โปรแกรม Q เนื่องจากเรามีโปรแกรม Q อยู่ใช่ไหมเราสามารถจะจำลองการทำงานของมันหรือเราสามารถจะเรียกให้ Q ทำงานได้ ก็คือ Q prime ก็อาจจะมีมี Q มี Q อยู่ข้างในเป็น subroutine หรือว่า compile Q แล้วก็ไปรันอะไรเงี้ยก็ได้นะฮะ โดยความหมายเดียวกับการการที่ถามว่าเอ่อเอ่อวิธีการเหมือนอันเนี้ยเวลาเราบอก run P W เนี่ยก็เหมือนกันเนาะ ก็คือในในตัว Q prime ก็อาจจะมี compiler ซ่อนอยู่ข้างในหรืออะไรก็ว่าไปนะ เรียกโปรแกรม Q โดยส่งส่ง P ให้เป็น input นะซึ่งไอเดียตัวนี้ก็คือเราเหมือนเราถามมองนี้แล้วเราไปถาม Q ใช่ป่ะ ถาม Q แต่โปรแกรม Q มันทำอะไรฮะ โปรแกรม Q มันมันแก้ H prime เนาะแก้ Halting problem version ที่มันรับตัวเองเป็น input เนี่ยนะฮะ ถาม Q ว่า P given P เนี่ยมัน halt หรือเปล่าเนาะ halt หรือไม่ อันนี้คือข้างบนเนี่ยคือเราทำอะไร อันนี้คือทำไปทำไมประมาณนี้เนาะเราให้ผลลัพธ์มันอยู่ที่ x นะ ทีนี้เราก็มาอย่างนี้ if x เท่ากับ yes โอเคไหมฮะ คือถ้าถ้า Q บอกว่า P given P นะ P P เนี่ยมันมัน halt เนาะ โปรแกรม Q prime เราเนี่ยจะทำงานโรคจิตนิดนึงครับ ก็คือเราก็จะติด loop เห็นไหมครับถ้าไม่งั้นก็ stop ก็ halt เลยนะ โปรแกรมเราก็ halt นะก็จบการทำงานเลยนะฮะ จะจะ print yes print no อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เอา output something อะไรก็ได้ output yes ไว้ก็ได้ คือไม่ต้อง output ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราถือว่าเอาการ output ก็อยาก output ก็ yes ก็ได้ แต่ตรงนี้ไม่ไม่ซีเรียสใส่ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ยังไงก็ได้นะฮะไม่ใส่แต่ขอขอให้ halt โอเคไหมฮะอ่ะโปรแกรม Q ของเราก็น่ารักน่ารักแบบนี้นะก็คือ else else ก็คือเอ่อ else นี่คือ x เท่ากับ no อืมโปรแกรม Q เราก็ทำทำงานอย่างนี้สังเกตว่าถ้าเรามีโปรแกรมเอ่อโปรแกรม Q prime โทษฮะถ้าเรามีโปรแกรม Q เนี่ยเราสามารถสร้างสร้างโปรแกรม Q prime ได้นะฮะไม่ไม่ไม่ยากอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะเรียกว่าเป็นโปรแกรม R ดีกว่า จะได้ไม่งงเครื่องหมาย prime เนาะโปรแกรม R ปกติเวลาสอนก็ใช้ Q prime แต่เดี๋ยวมันจะงงมี Q มี Q prime อ่าโอเค เรามี H prime แล้วก็แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะฮะอ๋อโอเคอ่ะทีนี้เราเราก็อันนี้ไม่มีอะไรฮะ เริ่มต้นบอกว่ามี Q แล้วก็สร้างถ้ามี Q ก็สร้างโปรแกรม R ได้ อันนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะสร้าง contradiction แล้วนะฮะ เราก็ถามว่าอย่างนี้พิจารณา ผลลัพธ์ของการทำงานของของ R given R อันนี้คืออะไรนะอันนี้คือเราเรียกโปรแกรม R เนาะแล้วก็ให้ให้ source code ของมันเป็น input นะฮะ โอเคไหมฮะ อ่ะ R given R อ่ะโอเค ทีนี้ R given R มัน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 คืออะไรเนาะ
ก่อนก่อนจะชมต่อนะฮะ อยากจะรบกวนดูโค้ดตรงนี้นิดนึงแล้วลองนึกตามนิดนึงนะฮะว่าเวลาเราเรียกแบบนี้แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะฮะเราเดี๋ยวค่อยๆดูต่อนะ pause ก็ได้นะฮะโอเคนะฮะ
เออมันมันก็ไม่มีอะไรมาก ลองมาลองมาไล่เราเราจะวิเคราะห์การทำงานของมันอ่าสองสองอย่างเนาะเราเราจะมาดูบรรทัดแรกนี้ก่อนฮะเรามาดูมันดูดูมันบรรทัดแรกนี้ก่อนเนาะซึ่งจะเป็น step ที่สำคัญมากนะบรรทัดแรกเนี่ยเราเราทำอะไรนะฮะเนาะเราไปเรียก คิว พี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่ง R given R เนี่ยบรรทัดแรกนะฮะคำสั่ง คิว พี เนี่ยก็คือเหมือนเราก็จะสั่ง คิว อาร์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่า x จะเป็นอะไรนะฮะ x x เนี่ยก็จะเป็นได้สองอย่างนะก็จะต้องตอบไม่ไม่ตอบ yes ก็ต้องตอบ no เพราะว่าอะไรครับ x ไม่ yes ก็ต้อง no ไม่ไม่ yes no เพราะว่า q เนี่ยมันจะต้องทำงานจบเสมอ มันเป็นอัลกอริทึมที่แก้ปัญหา h prime ถ้ามันจะแก้ปัญหา h prime ได้มันก็ต้องทำงานจบ การทำงานจบก็คือคุณไม่ output yes ก็ต้อง output no โอเคทีนี้ถ้า x เท่ากับ yes คืออะไรครับ เราก็มาดูว่าบรรทัดนี้เนาะเราทำอะไร เราไปถาม q ว่า p given p halt หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นถ้า yes ก็คือ q ตอบว่า q ตอบว่าเราส่ง r ไปให้ใช่ไหมฮะเราส่ง r ไปให้ r เพราะฉะนั้น q ก็ไปเรียกผ่าน q เรียก r q ก็ตอบว่า r given r เนี่ยนี่มัน halt ใช่ป่ะ มัน halt ถ้าตอบ no เนี่ยคือ Q ตอบว่า R given R ไม่ halt โอเคไหมฮะ อ่ะเพราะนั้นเราวิเคราะห์มาถึงบรรทัดนี้แล้วนะฮะของโปรแกรม แล้วลองมาดูว่าโปรแกรมมันทำอะไรต่อนะ โปรแกรมเนี้ยที่เราเรียก R given R เนี่ย เอ่อ บรรทัดถัดมาเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือถ้า x เท่ากับ yes นะฮะถ้า x เท่ากับ yes ในบรรทัดถัดมาเนี่ยนะฮะเรามาวิเคราะห์เรามามาวิเคราะห์ช่วงช่วงหลังเนาะ ถ้า x เท่ากับ yes เราทำอะไรนะฮะ สังเกตว่าจากโค้ดจากโค้ดนะฮะ จากโค้ด เราพบว่าถ้า x เท่ากับ yes เนี่ยโปรแกรม R เนี่ย จะ ติด loop ก็คือไม่ halt เนาะ แต่ถ้าเกิด มันตอบ no เนาะโปรแกรมจะ halt จากโค้ด R จะถ้าเป็นเคสเนี่ย R จะ halt โอเคไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ สังเกตว่า ถ้า Q ทำงานถูก Q ต้องทำงานถูกเพราะเราให้สูว่ามันเป็นอัลกอริทึมที่แก้ปัญหา H prime ใช่ไหม เออแต่ Q บอกว่า R given R มัน halt แต่ถ้าเป็นเคสนั้นเนี่ย เราจะได้ว่า R จะติด loop เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้า Q ทำงานถูก R ต้อง halt แต่บังเอิญ R มันไม่ halt เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้ contradiction ข้อหนึ่งนะเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะมันขัดแย้งกันเองนะคือได้ contradiction ข้างนี้ล่ะ ถ้า Q ทำงานถูกมันบอกว่า R given R ไม่ halt ใช่ป่ะแต่ว่า R เรา halt เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ Q จะทำงานถูก ซึ่ง อันนี้ก็ได้ contradiction เหมือนกันนะ contradiction เหมือนกัน ทีนี้ แปลว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ แล้ว ยังมีความเป็นไปได้เหลือไหม สังเกตว่า Q given R เนี่ย นะฮะ ถ้ามันทำงานถูกจริงมันต้องมันต้องตอบ yes หรือตอบ no ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อ R given R เนี่ยเอ่อ เอ่อ แล้วก็ R given R เนี่ยจะจะต้องเอ่อสังเกตว่ามันไม่ติด loop ก็ต้อง halt ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีความเป็นไปได้อะไรเหลือเหลืออยู่แล้วนะฮะ ก็คือว่า เอ่อ สังเกตว่าเอ่อ มันก็มีสองเคสที่เป็นไปได้เนอะว่าว่าโปรแกรมนี้ ถ้าเรา assume ว่า Q มันเป็นโปรแกรมที่มัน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 แก้ปัญหา H prime เนี่ยมันต้อง terminate มันต้อง halt พอมัน halt ปุ๊บ เราก็จะได้ contradiction นะฮะไม่คือคือเนื่องจาก จาก Q เนี่ยจากจากข้อสมมติเนาะแก้ H prime เนี่ย เอ่อ Q R เนี่ยจะต้อง terminate เสมอนะจะต้อง halt เสมอ ตอนนี้เราไปเรียกใช้การทำงานของมันอ่ะก็คือและ ให้ output เสมอ นะนั่นก็แปลว่าเออเราเราไม่อยู่เคสนี้ก็ถึงเคสนี้แหละ ไม่ yes ก็ต้อง no แหละ แต่ yes ได้ไหม yes ไม่ได้ นะฮะ yes ไม่ได้ no ได้ไหม no ก็ไม่ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ว่า Q จะให้ ผลลัพธ์อย่างไรเนาะ อย่างใดเราจะได้ contradiction เสมอ อ่าเพราะนั้นแปลว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะได้ได้ contradiction เสมอ เพราะนั้นเราต้องไปดูครับอ้าวข้อสมมุติอะไรของเราที่มันมันมันเป็นไปไม่ได้เนาะสังเกตว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากประโยคนี้ มาจากประโยคนี้หมดเลย เพราะว่าถ้าเรามีประโยคนี้ที่เหลือมันมันทำได้หมดเลยนะฮะซูมว่าอ่าที่เหลือมันทุกอย่างมันทำได้หมดนะเพราะฉะนั้นทางเดียวที่มันทำไม่ได้ก็คือประโยคที่เราเริ่มเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่าเนื่องจากเราได้ contradiction เราก็ได้ว่า เราจะได้ว่าดังนั้น assumption ของเรานะฮะว่ามี Q ที่แก้ h prime เนี่ยก็เลยจะไม่จริงนะเพราะนั้นเราก็สรุปว่า lemma เป็นจริงนะฮะเพราะเราจากข้อขัดแย้งเนาะอ่าโอเคประมาณนี้อ่าโอเค ทีนี้เอ่อเราจะไปแก้ปัญหา แล้วแต่นี้เรายังไม่ได้พิสูจน์ว่าเอ่อตัว h นี่มันปัญหา h เนี่ยนะฮะเนี่ยเราเราเราเริ่มจาก Halting problem ใช่ป่ะแต่เราไปแก้ปัญหาอีกอันหนึ่งก่อน คือปัญหา h prime เราเอาพิสูจน์ก่อนว่าปัญหา h prime เนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้เนาะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า h เนี่ยก็แก้ไม่ได้เหมือนกันเนาะการพิสูจน์ h แก้ไม่ได้เนี่ยจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าการทำสิ่งที่เรียกว่า reduction นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะคลิปนี้เอาแค่ part นี้ก่อนนะฮะเอ่อ part ที่เป็น proof by contradiction ไอ้ก้อนนี้ก่อนนะฮะขอย่อให้มัน นี่นะฮะก้อนก้อนใหญ่นี่เนาะเดี๋ยวตัวสไลด์เดี๋ยวผมแจกให้อีกทีหนึ่งนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เอ่อเอ่อค่อนข้างตื่นตาตื่นใจมาก สมัยผมอ่านครั้งแรกนี่ผมก็เอ่อตอนนั้นก็ก็โตแล้วนะฮะไม่ได้เป็นเด็กมาก อ่านครั้งแรกก็ก็งงนะฮะคิดว่าคุณเห็นครั้งแรกก็อาจจะงงเหมือนกันแต่ถ้าไม่งงก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้างงก็อย่าไปตกใจมากนะฮะไล่ลองไล่ตาม logic มันไปนะฮะสาเหตุที่เอามาให้ให้ดูเนี่ยเพราะว่านั่นแหละเราจะได้ฝึกการการให้เหตุผลนะฮะโดยที่กับกับสิ่งที่มันดูห่างไกลกับการเขียนโค้ดนิดนึงนะฮะเพราะว่าแข่ง ไอ โอ ไอ อ่ะยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องให้เหตุผลกับอะไรสักอย่างนะก็ต้องคือเราไม่ได้เขียนพูฟเป็นจริงเป็นจังมาก แต่เราก็ต้องใช้ทักษะในการพิสูจน์นี่แหละเพื่อที่จะบอกว่าก่อนที่เราจะเขียนเนี่ยโค้ดเราโปรแกรมเราหรืออัลกอริทึมที่เราคิดเนี่ยมันมันถูกหรือเปล่า บางทีเราอาจจะไม่ต้องพิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ขอให้เวลาผิดเนี่ยเราสามารถนึกได้ว่าเออทำไมมันผิดเราจะได้ปรับตัวฮะแล้วก็ไปพิสูจน์หรือไปคิดอัลกอให้มันไปได้ถูกทางนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวคลิปคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะก็เราจะคลิปนี้เราก็เพิ่งพิสูจน์ไปว่า h prime เนาะเนี่ยไม่สามารถแก้ได้ก็คือไม่มีโปรแกรมที่แก้ S prime เนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปพิสูจน์ว่าไม่มีโปรแกรมที่แก้ H นะฮะ แล้วเราเราจะไปดูว่าทั้งหมดเนี้ยที่เราทำเนี่ยนะฮะ ที่จริงๆมันจะเป็นตัว S prime เนี่ยแหละที่ไป part lemma เนี่ย มันเป็น diagonalization อย่างไรนะฮะคือมันอยู่มันจะกลับไปการพิสูจน์เป็นเส้นทแยงมุมที่เราดูตัวอย่างไว้ตอนแรกเนี่ยนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ